แม่บ้านพามาเป็นมือกล้องให้บ่าวพรอีกคือเก่า จับกุ้งอีกแล้วพี่น้อง บ่อสุดท้ายแล้วของบ่าวพร ที่เหลือก็มีแต่ของอ้ายยังอยู่บ่อหนึ่งพี่น้อง แต่ของบ่าวพรนี่บ่อสุดท้ายแล้วพี่น้อง ก็เหลือแต่กุ้งน้อยบัดนี้พี่น้อง เหลือสามบ่อ ห่างหายไปนานเลยพี่น้อง บ่าวพรเพิ่นบ่ค่อยได้ลงคลิป ช่วงนี้จับกุ้งพี่น้อง จับพออยากว่าแทบทุกวันเลยพี่น้อง รอบเช้าเพิ่นก็สิเก็บหมากม่วงส่งแม่ค้าแหน่ รอบบ่ายๆ ก็จับกุ้ง เลยบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปพี่น้อง ถ่ายคลิปยังบ่ได้ถ่าย จ้า น่าจะเป็นช่วงเย็นๆ หน่อยอะ หนูติดจับกุ้งอยู่เนี่ย ตอนนี้ โอ้ ถ้าเป็น 3 โมงทันไหม 3 โมงเย็นเนี่ย จ้ะ เพราะว่าเขาใกล้จะปิดจะเสร็จแล้ว จ้ะ เอาเบอร์ใหญ่อย่างเดียว จ้ะ
เก็บมะม่วง
ติดขัดหน่อยหนึ่งพี่น้อง แม่ค้าบักม่วงโทรมาสั่งบักม่วง ไปเก็บกับเอื้อยน้อยสองคน ไปเอาลังวะ เอาไปเก็บกับเอื้อยน้อยถ้าก็ได้ จับกุ้งอีกแล้วพี่น้อง พามาเบิ่งไปจับกุ้ง สิออกทางใดแล้วบัดนี้ เข้ามาแล้วออกบ่ได้พี่น้อง สิได้ไลฟ์ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่บ่ละบัดนี้ แม่บ้านก็สิไปเก็บหมากม่วง สบายดี 13 คนเด้อพี่น้อง จะไล่เองได้บ่ ข้อยสิไปเก็บบักม่วง ฮะ
เอ
อ 100 โล แล้วเอาแต่หัวมัน ข้อยไปเก็บกับเอื้อยน้อยกับบักจอย เจ้าก็อยู่ผู้เดียว บ่ได้เฮ็ดอีหยัง สิเป็นอีหยัง ยืนไล่อยู่ซื่อๆ เอ้า เอ้า แค่ว่ายืนเบิ่งซื่อๆ บ่สิเป็น
มาหาซื้ออันนี้อยู่